คำทำนายตามตำราโหราศาสตร์จีนของคนเกิดปีเถาะ ประจำเดือน2จีน ปีขาล คือวันที่ 5 มีนาคม ถึง 4 เมษายน พุทธศักราช 2565 ชะตาของคุณในยามนี้ผ่านมาถึงภาวะที่จะต้องทบทวนเหตุการณ์ต่างๆที่ผ่านมา เปรียบเหมือนกับว่าเมื่อขึ้นขี่หลังเสือแล้วก็คงยากจะลงมาได้ ดังนั้นในเดือนนี้สิ่งที่คุณควรทำคือคุณต้องรู้จักประเมินศักยภาพและความสามารถของตัวเองว่ามีความพร้อมในระดับไหน แผนงานใดที่มีความซับซ้อนก็ขอให้เก็บไว้ในหัวคนเดียวก่อนที่จะมีแผนรองรับที่สมบูรณ์จึงจะประกาศออกมา เพราะหากวางระบบการจัดการไม่ถูกต้องก็มีแต่เกิดปัญหาขัดแย้งกันอันจะเป็นอุปสรรคต่อการพัฒนางานในอนาคต สำหรับดวงการเงินเดือนนี้พลิกผันตกต่ำรายรับน้อยลงแต่รายจ่ายกลับท่วมท้นคุณอาจต้องพบกับรายจ่ายปัจจุบันที่คาดไม่ถึงนอกจากนี้การทำสัญญางานควรจะต้องอ่านรายละเอียดให้รอบคอบหากยังไม่มั่นใจก็อย่ารีบด่วนตัดสินใจลงไปส่วนการร่วมงานหรือลงทุนระยะนี้ควรงดเว้นไปก่อนค่ะ ภายในครอบครัวเดือนนี้จะได้รับข่าวดีอาจเป็นงานมงคลหรือความสำเร็จของสมาชิกในครอบครัว ด้านความรักหวานซึ้งคู่รักคู่ครองของคุณจะเอาใจใส่และต่างถนอมน้ำใจซึ่งกันและกันทำให้ต้นรักเติบโตผลิดอกเบ่งบาน แต่ในด้านสุขภาพของคุณช่วงนี้พบดาวร้ายคมโลหิตเข้าเพ่งเล็งเจ้าชะตาจะต้องระวังอุบัติเหตุจนเลือดตกยางออกไว้ให้มากด้านญาติมิตรพบดาวสหายอันตรายคุณจึงต้องวางตนให้หนักแน่นทุกอย่างควรฟังหูไว้หูค่ะ ต่อไปมาดูวันดีวันร้ายของคนเกิดปีเถาะในเดือนนี้กันนะคะ วันสมพงษ์ได้แก่ วันที่ 3 วันที่ 7 วันที่ 11 วันที่ 15 วันที่ 19 วันที่ 23 วันที่ 27 และวันที่ 31 มีนาคม วันถูกโฉลกได้แก่ วันที่ 10 และวันที่ 22 มีนาคม วันชงหรือวันปะทะ ได้แก่ วันที่ 9 และวันที่ 21 มีนาคม วันให้ร้าย ได้แก่ วันที่ 4 วันที่ 6 วันที่ 16 วันที่ 18 วันที่ 28 และวันที่ 30 มีนาคม การทำนายสำหรับเดือนนี้ก็จบลงแล้วนะคะ หวังว่าเพื่อนๆ จะสามารถนำคำทำนายประยุกต์ใช้กับชีวิตได้อย่างเป็นประโยชน์สูงสุด หากเพื่อนๆไม่อยากพลาดคำทำนายในเดือนถัดไป ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งในช่อง Wow Story ไว้นะคะ และทางช่องก็มีคลิปใหม่ๆ ที่นำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมทุกวันค่ะ ขอบคุณที่รับชม พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ